สวัสดีครับผม beam ศรันยูประชากฤษนะฮะวันนี้มีภารกิจให้ผมหนักใจมากๆนะฮะกับการพูดคำยากนะฮะทั้งหมดห้าคำด้วยกันเป็นคำอะไรบ้างครับ เอาหูหมูมาใส่หูหมีเอาหูหมีมาใส่หูหมูหูหมูหูหมีเอาหูหมีมาใส่หูหมู
Okay.
ยักษ์รักลิงลิงรักยักษ์ลิงน่ารักยักษ์รักลิงอ่าฮะอาชีพดีเจไหมหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง จะบ้าปะเนี่ยหมีมีสองหูหมูมีสองหูเหมือนหมีอันโน้นหูหมีอันนี้หูหมู
Okay.
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวหิ้วอ่ากล้วยปลานีปลายหวีเหี่ยวน้ำไหลเชี่ยวปลายหวีหักเหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา ขอบพระคุณมากนะครับผมว่าขอเงินรางวัลสักล้านหนึ่งได้ไหมฮะ เออ ก็ภารกิจหน้านะฮะมาเจอกันใหม่แล้วกันรับใช้แบบนี้แบบฟรีๆไม่มีตังค์ฮะ my three space dot com ครับ